สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวรอบตัว JYP ชี้แจง หลังมีข่าวว่ายูคยอม got7 จะโบกมือลา เรียกว่ามีข่าวสะเทือนใจ เหล่าอากาเซ่ แฟนๆของหนุ่มๆ got7 ออกมาเป็นระยะ หลังก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีข่าวว่า จินยอง got7 เตรียมพิจารณาสัญญากับค่ายนักแสดงชั้นนำอย่าง BH Entertainment ล่าสุดก็มีรายงานเกี่ยวกับสมาชิกน้องเล็กของวง อย่างยูคยอมอีกราย ถึงการเตรียมตัวย้ายไปอยู่สังกัดใหม่ กับค่ายฮิปฮอปชื่อดัง อย่าง AOMG ขณะที่กำลังสิ้นสุดสัญญากับทาง JYP Entertainment ในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยรายงานได้ระบุว่า ยูคยอมได้ติดต่อกับค่ายดูแลศิลปินหลากหลายค่าย และเขาได้ตัดสินใจเข้าร่วมกับ AOMG ในที่สุด ภายหลัง JYP Entertainment ต้นสังกัดปัจจุบันของไอดอลหนุ่ม ก็ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับรายงานดังกล่าวว่า พวกเรากำลังอยู่ในขั้นตอนการพูดคุยเกี่ยวกับความเป็นไปได้ต่างๆ ที่สามารถเกิดขึ้นเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับ GOT7 และเราจะแจ้งให้ทุกท่านทราบอย่างเป็นทางการอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com
คุณผู้ชมมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ